วัสดีครับบริษัท jia นะครับ วันนี้เราจะมา Open Box นะครับสำหรับ aed Trainer ตัวใหม่นะครับหน้าของ Yuwell นะครับนะ โอเคเขียนด้วย AED นะครับ มาแกะกล่องมานะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับ ก็มีกระเป๋าสีแดงนะครับ Yuwell ชัดเจนนะครับ มีหูจับนะครับ ซิปรูดสองฝั่งนะครับที่เป็นที่สองฝั่งแบบนี้นะครับนะ รูดสองฝั่ง เปิดครับ ในนี้ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ให้ครับเป็นแบตเตอรี่แบบที่ชาร์จได้นะครับหัวชาร์จอยู่ด้านในนี้นะครับ โอเค ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง นะครับ เครื่องหน้าเขียนชัดเจนว่าเทรนเนอร์นะครับข้างๆก็มีคำว่าเทรนเนอร์ครับจะได้มีอยู่สลับกันข้างหลังก็ใส่แบตเตอรี่นะครับโอเคครับ เอาละ ต่อไปก็มาดูตัวอื่นครับ อันนี้เป็นแผ่นแปะนะครับนี่แผ่นแปะนะครับ อันนี้เป็นสายต่อแผ่นแปะครับ แล้วตัวนี้ครับเป็นเซ็นเซอร์พิเศษครับสำหรับติดกับหุ่นครับเพื่อให้ข้ามขั้นตอนการแปะแผ่นให้ได้ครับเป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะครับ คู่มือการใช้งานครับ ข้างในเป็นสีนะครับ สายชาร์จครับ ตัวนี้สามารถเสียบปลั๊กบ้านเมืองไทยได้เลยนะครับแล้วก็เสียบกับตัวของแบตเตอรี่ครับเพื่อชาร์จแบตครับ รีโมทครับตัวใหม่ครับใหญ่กว่าเดิมครับ ปุ่มรีโมทนะครับนะแกะเลยครับรีโมทเป็นยังไงบ้าง รีโมทใส่ถ่านขนาด 3A นะครับ 3A ก็มีแถบครับว่าใช้ยังไงกับเด็กกับผู้ใหญ่นะครับนะ จะมีรูปให้เห็นชัดเจนนะครับ สรุปนะครับเราก็จะมีตัว Trainer Unit 1 ตัวครับรีโมทคอนโทรลครับ สายชาร์จนะครับนะ pad สำหรับ training ครับกระเป๋าครับ User Manual แล้วก็ตัวของแผ่นเซ็นเซอร์นะครับเอาละนี่คือทั้งหมดของ Yuwell Training ตัวใหม่นะครับ จะเรียงให้สวยงามก่อน โอเคนะครับ ครับ